สวัสดียามบ่ายค่ะทุกท่าน วันนี้อยู่ที่ Cafedesot นะคะ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูนะคะ แต่ว่าถ้าบอกว่าโรงเรียนโสตศึกษานะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ย่านสันติธรรม ทุกท่านคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมคะ โรงเรียนโสตศึกษาก็คือโรงเรียนผู้ที่สอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางทางได้ยินนะคะ และก็โสตนี่ก็คือมาย่อมาจากคำว่าโสตศึกษานั่นเองค่ะ ที่เห็นเขียวๆอยู่นี่นะคะ เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟ Cafedesot ค่ะ นี่ดูต้นไม้นี้ซะก่อน อลังการไหมคะ เขาบอกว่าเป็นต้นเขากวางนะคะ แสดงว่าดินที่นี่ดีมากๆเลย แล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีงานฝีมือของน้องๆค่ะ เป็นงานฝีมือของน้องๆที่สามารถมาดื่มกาแฟแล้วก็มาอุดหนุนงานฝีมือของน้องๆได้นะคะ ค่าเช็ดมือ แปดสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็เป็นแก้วกาแฟ แปดสิบเก้า บาท ยางรัดผม ยี่สิบเก้า บาท ส่วนหนึ่งก็เป็นฝีมือของน้องๆเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ภาพวาดสวยๆนะคะ ฝีมือของน้องๆโรงเรียนโสตค่ะ นี่กำลังวาดกันอยู่เลยนะคะ สวยค่ะ เก่งค่ะ ฝีมือของน้องๆเลยนะคะ สามารถซื้อโปสการ์ดเป็นที่ระลึกได้ค่ะ และพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ ในอดีตนั่นก็คือเรือนคำเที่ยงอนุสารสุนทรค่ะ ตั้งแต่ปีพศสองอ่ะสองห้าหกห้า แสดงว่าเรือนนี้ทำใหม่นะคะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เก่านะคะ ของคำเที่ยงอนุสารสุนทรค่ะ นี่เราให้ดูบรรยากาศของ เราเรียกว่าเป็นป่าในเมืองแล้วกันนะคะ เข้ามาตรงนี้แล้วเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ และที่สำคัญตอนนี้อากาศของเชียงใหม่ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่พอเข้ามาในบริเวณของ Cafedesot แล้วเนี่ยรู้สึกว่าหายใจได้คล่องขึ้น หายใจได้เต็มปอดขึ้น เพราะว่าต้นไม้เหล่านี้ช่วยเอ่อซับอากาศนะคะค่ะดูบรรยากาศนะคะ มีน้ำตกด้วยค่ะ แล้วก็มีหอพระเจ้าหนองแวดนะคะ ข้างหน้านั้นก็คือหอพระเจ้าหนองแวด ซึ่งในอดีตบริเวณตรงนี้เคยเป็นวัดเก่านะคะ และดูสิคะความร่มรื่นของสถานที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในย่านสันติธรรมเชียงใหม่นี่เองนะคะ Cafedesot ค่ะ แล้วก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ มาดื่มกาแฟขนม หรือจะมานั่งทำงานก็ได้ค่ะ สวยงามนะคะ ภาพถ่ายทางวิดีโออาจจะไม่ได้ครึ่งความสวยงามของที่นี่นะคะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวท่านเองค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะคะ น้ำตก ไม่ต้องไปห้วยแก้ว ไม่ต้องไปแม่สาเลยค่ะ มาที่โรงเรียนโสตนี้นะคะ ได้บรรยากาศของความเป็นน้ำตกเต็มๆเลยค่ะ และด้านในมีห้องแอร์ด้วยนะคะ วันนี้กลุ่มไลออน สโมสรเชียงใหม่เวียงพิงก็มาใช้บริการด้วยนะคะ คุณรุ่งวิไลนายกสโมสรนะคะ เป็นไงบ้างคะมาเที่ยวที่ Cafedesot วันนี้คะ
สุดยอดค่ะ อากาศดีค่ะ มีที่มีที่ถ่ายรูปดอกไม้สวยงาม มีกาแฟมีขนมให้ทานอร่อยค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้ทำบุญด้วย
ได้ทำบุญด้วย เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาใหม่นะคะ
ค่ะ อ่า มาพบอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่โรสนะคะเลขาเวียงพิงค่ะ วันนี้ก็สนุกสนานนะคะสวนสถานที่สวยงามค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้มอบเงินสนับสนุนให้โรงเรียนเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นที่ปลื้มใจค่ะก็สวัสดีของพี่ด้วยค่ะพี่ตาด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กตาค่ะ พี่ตุ๊กตาอดีตเคยเป็นครูอยู่ที่นี่ค่ะ ก็กลับมาช่วยโรงเรียนนะคะ
อืม
และลึกถึงความหลังอยากตอนเป็นสาวน้อย <laughs> ค่ะ
อืม ค่ะ
พี่แอร์ไปที่
แล้ววันนี้มีขนมเค้กอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
มีขนมเค้กหลายอย่างค่ะ
อยากให้พี่ตุ๊กตาเชิญชวนทุกท่านที่ได้รับชมอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ โรงเรียนเราอยู่ใกล้ๆเองตรงสันติธรรม หลังตลาดธานินนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟที่เราดำเนินการโดยโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรสอนคนหูหนวก เด็กที่ดำเนินการตรงนี้เขาเป็นเด็กหูหนวก สร้างโอกาสให้เด็กค่ะ อย่างน้อยเด็กก็ได้มีอาชีพติดตัว ถึงไม่มีอาชีพติดตัวก็รู้จักรักการทำงาน ไม่อยู่เฉยๆ เขาก็จะรู้ว่าคือบางทีเด็กพิการเนี่ยเขาคิดว่าอยู่ๆ
อืม
เดี๋ยวก็จะมีคนเอาตังค์มาให้หรืออะไร แต่เราจะทำยังไงให้เขามีความคิดว่าเขาต้องทำงานเขาถึงจะได้เงิน
อืม
ถ้าเราปลูกฝังตัวนี้ให้เขาได้ เขาออกไปอยู่ในสังคมข้างนอกเขาก็จะอยู่ได้อย่างสบายค่ะ ก็มาช่วยกันอุดหนุนเด็กๆหน่อยนะคะ สวนเราสวยนะคะบรรยากาศสวยงามนะคะ
สวยจริง
ค่ะขอบคุณคุณ
ค่ะ
varanon มากค่ะ
ยินดีค่ะ เรียกว่าเป็นป่าในเมืองเลยนะคะ นอกจากจะสวยแล้วในเรื่องของสวนนะคะ ก็ยังมีเค้กอร่อยๆค่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นโอริโอเค้กนะคะ อันนี้ก็เค้กเชอร์รี่ค่ะ ถ้าใครที่ชอบบลูเบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นครัวซองค่ะ แล้วก็ชาหอมๆนะคะ เป็นชากุหลาบค่ะ สามารถมา afternoon tea ที่นี่ได้เลยนะคะ
ขอบคุณนะคะมีอะไร
ค่ะ อ่า เราเข้าไปดูด้านในอีกนิดนึง นี่นะคะ Cafedesot ค่ะ ข้างในจะเป็นห้องแอร์นะคะ นี่ก็มีป้ายสวยๆ Cafedesot ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปได้นะคะ Cafedesot เปิดบริการตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ มี signature ก็คือคัมพูชะหรือว่าชาหมักนะคะ อ่า มาดูเมนูค่ะ ราคานี้หายากแล้วนะคะสำหรับร้านกาแฟที่มีแอร์ มี Wi-Fi แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยงามแบบนี้นะคะ เครื่องดื่มร้อน สามสิบห้า บาท เครื่องดื่มเย็น สี่สิบห้า บาทนะคะ ราคาแบบมิตรภาพมาก หรือจะเป็นชาก็แบบร้อน สามสิบห้า บาท แบบเย็น สี่สิบห้า บาทค่ะ ถ้าเพิ่มวิปครีมเข้าไปก็แค่ ห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวนี้หาชากาแฟราคานี้ยากแล้วนะคะ บางร้านก็ร้อยกว่าบาทนู่นนะคะ สำหรับคนที่อยากจะดื่ม สมูทตี้หรือว่าน้ำผลไม้นะคะ น้ำส้มน้ำมะนาวต่างๆ สี่สิบห้า บาทค่ะ ถ้าเป็นแฟลปเป้ก็ ห้าสิบ บาท ข้างในเป็นห้องแอร์ค่ะ เย็นเฉียบเลยนะคะ สวยงามด้วยค่ะ มี Wi-Fi ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเข้ามาที่นี่ชาวต่างประเทศจะเยอะกว่าคนไทยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งก็ต้องชื่นชมคนต่างประเทศนะคะ ว่าเก่งมากที่สามารถรู้ถึงสถานที่นี้ได้นะคะ ด้านในเป็นผลงานเพ้นท์ของเด็กๆนะคะ เป็นพวกกระเป๋าค่ะ ที่สามารถซื้อเป็นของที่ระลึกได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเด็กด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นนำเอาใบไม้นะคะ มาพิมพ์เป็นเสื้อเป็นลายเสื้อค่ะ นี่นะคะ เป็นผลงานของเด็กที่บกพร่องทางการได้ยินนะคะ เขาสามารถสร้างสรรค์ชุดแฟชั่นได้สวยค่ะ สำหรับกาแฟที่นี่นะคะ วางใจได้ค่ะ เป็นกาแฟออร์แกนิกค่ะ มาจากจอมทอง ผู้ที่ปลูกนั่นก็คือ brother จากโรงเรียนมงฟอร์ตนะคะ ซึ่งท่านเกษียณแล้วก็ไปปลูกกาแฟค่ะ อากาศดีนะคะ อยู่บนดอยที่จอมทอง แล้วก็ส่งกาแฟนั้นมาที่นี่ค่ะ Cafedesot ฉะนั้นก็จะรู้ได้เลยว่า ต้องใช้ของดีแน่นอนนะคะ แล้วก็เบเกอรี่ต่างๆนะคะ มีครัวซองค่ะ มีคุกกี้นะคะ ซื้อกลับบ้านได้ค่ะ และทุกท่านก็จะได้บุญด้วยจากการที่ได้สนับสนุนนะคะ ผลงานของน้องๆนะคะ ที่บกพร่องทางการได้ยิน แต่ว่าเขาก็มีความสามารถเหมือนทุกท่านนะคะ ก็มาช่วยกันสนับสนุนนะคะ กับ Cafedesot ค่ะ นี่เป็นเมนูของที่นี่นะคะ มีหลากหลายค่ะ มีเค้กกล้วยหอม มีชีสเค้กหน้าไหม้ มีเครป rainbow มีเค้กเสาวรส มีเค้กทุเรียนนะคะ เค้กช็อกโกแลต บานอฟฟี่พาย แล้วก็เค้กส้มค่ะ บลูเบอรี่ชีสพายก็มีนะคะ และที่สำคัญคือแอร์เย็นมาก คือแบบว่านั่งแล้วสบาย สามารถหลบควันได้เลยนะคะ เนี่ยด้านบนก็มีการโชว์ผลงานการวาดภาพของน้องๆนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นภาพขาวดำก็ได้ จะอุดหนุนภาพเขียนเหล่านี้ก็ได้นะคะ ไปติดตามบ้านของท่านนะคะ ก็สวยงามค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพัน บาทนะคะ ช่วยกันสนับสนุนของงานของน้องๆ อันนี้ก็คงจะใช่ผลงานของน้องๆเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรูป ป้ายร้านค่ะ สำหรับการเดินทางมาร้านนี้ก็ไม่ยากนะคะ ทางด้านนู้นจะเป็นสี่แยก สันติธรรมนะคะ สี่แยกแจ่งหัวลินค่ะ ก็ตรงมาเรื่อยๆค่ะ ผ่าน วาย เอ็ม ซี เอ ตรงมาอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะคะ ผ่านสี่แยกเล็กตรงสันติธรรมมาด้วยนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเจอนี่ค่ะ อาคารสีขาวสวยงามนะคะ Cafedesot ค่ะ เปิดห้าโมงเย็น เอ่อ เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ Cafedesot ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาได้รู้จักกับ Cafedesot นะคะ ของโรงเรียนโสตศึกษานะคะ มาใช้บริการกันได้ค่ะ แล้วจะรู้สึกเลยว่าอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาแล้วหายใจสดชื่นขึ้น เพราะว่ามีต้นไม้ใบไม้จำนวนมากช่วยซับฝุ่นควันนะคะ ยังไงก็แวะมานะคะ Welcome ค่ะ สำหรับ Cafedesot ค่ะ